โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้พบกับผมในช่องหาเงินออนไลน์สไตล์คนค้านนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับแอปที่ชื่อว่า Bitcoin Legend นะครับผมเป็นแอปขุด Bitcoin ฟรีนะลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ข้างล่างนะครับผมกรอกโค้ดของผมได้สิบเหรียญนะเดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดไว้ให้ด้วยนะครับผมก็หลังจากที่ทำคลิปไปเมื่อวานนะครับผมวันนี้ก็ไอได้ list ไปใน L L Bank เลยนะครับผมสามารถถอนเข้าไปนะก็คนที่มีเงินใน L Bank นะผมสามารถซื้อเหรียญใน L Bank ได้เลยนะส่วนผมก็ได้เติม อี ที เอช เข้ากระเป๋าของผมแล้วนะครับผมนี่นะพอดีกับค่าแก๊สที่มันจะให้ถอนได้นะครับผมแต่คงต้องรอนะผมต้องรอระบบการยืนยันตัวตนมานะนี่นะครับผมผมก็ไม่แน่ใจนะผมใครรู้วิธีถอนได้ก็มาบอกผมได้นะเดี๋ยวผมจะถอนให้ดูนะเพราะว่าผมเติมเข้าไปแล้วนะครับนะนี่นะมันบอกให้ต้องรอถึงเดือนเอ่อเดือนเมพฤษภานะผมพฤษภาสองพันยี่สิบสองนะมันกำลังทำระบบ เค วาย ซี นะผมระบบยืนยันตัวตนนะก็ต้องรอนะผมสามารถถอนได้ตอนนั้นนะเขาจะบอกวิธีนะผมถ้าถึงตอนนั้นแล้วก็ถอนระหว่างรอถอนนะผมเราเออขุดเหรียญไปก่อนนะถึงตอนนั้นเราน่าจะมีหลายเหรียญแล้วนะครับผมมูลค่าอาจจะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะผมเข้าไปใน L Bank ตอนนี้มันก็ราคาลดลงนะแต่ก็ต้องรอดูยาวๆนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนะปึ๊บปึ๊บเนี่ยผม ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะซึ่งลดไปหลายเปอร์เซ็นต์มากนะผม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ก็ไม่เป็นไรนะผมว่าแอปนี้มันขุดฟรีนะเหรียญมันก็ต้องลดเป็นธรรมดานะครับผมก็เราก็เก็บยาวๆนะขายได้ก็ได้เงินอยู่นะครับผมเราต้องเขาเรียกว่าเก็บให้ได้คุ้มกว่ายอดที่มันหักค่าธรรมเนียมในการถอนนะผมเราต้องเก็บเยอะๆนะถึงจะถอนได้คุ้มนะผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่อยากขุดแอปนี้นะลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ข้างล่างนะผมแล้วก็โค้ดก็อยู่ข้างล่างคลิปนะผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับบาย